กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับน้องไม้แก้วครับฝันดีครับ FC เนาะงวดวันที่16มิถุนายนนี่ครับสวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดี
สัวัสดีค่ะ
บครับผม
ค่ะ
เป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะครับ FC เนาะก็มีเข้ามีหลุดบ้างครับ เข้ามาแล้วหลายงวดครับเป็น10 งวดพุ่นน่ะเนาะครับ FC ล้านแตกก็ว่าได้เนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่16นี่ฝันแนวใดครับน้องไม้แก้ว
หนูฝันว่าเห็นผีแม่ลูกอ่อนค่ะ
ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อน
ค่ะ เพิ่นมากับลูกค่ะ
มากับลูก
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปจำศีลภาวนามาค่ะ
ไปจำศีล
ค่ะแล้วก็
ครับ
เจอหลวงปู่ค่ะ
ครับ
แล้วที่นี่เพิ่นก็เลยนั่งจำศีลภาวนากับหลวงปู่ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เลยได้เลขเด็ดมาให้หนูค่ะ
ได้เลขเด็ดมาให้เลย
ค่ะ เพิ่นบอกจั่งซี้ค่ะ
ครับผมเพิ่นบ่ได้มาเข้าฝันนี่ก็หลายงวดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ร่มกันฝนค่ะ
อยากได้ร่มกันฝน
ค่ะ
ครับครับ
เพิ่นบอกว่าช่วงนี้ฝนมันตกแรงค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยอยากจะได้ร่มกันฝนค่ะ
ครับผมบ่ยากครับบ่ยากครับ FC เนาะเดี๋ยวสิทำบุญให้ครับอยากได้ร่ม ฝนตกเนาะ
ค่ะ
ครับผมอยากได้หยังอีกบ่ครับบัดนี้
แล้วเพิ่นก็บอกว่าบ่อยากได้อีกแล้วค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าอยากได้แค่ร่มกันฝนค่ะ
ครับผมเนาะอ้าวเดี๋ยวสิทำบุญให้ครับเพราะว่าบอกเลขแม่นครับคันถ้าปรากฏโตยามใดนี่แม่น เนาะครับ FC เนาะ
ค่ะ
ครับผมน้องไม้แก้วจั่งใดอีกครับบัดนี้
แล้วเพิ่นก็เอาของฝากมาให้หนูนำค่ะ
อิหยังล่ะครับ
เพิ่นเอามาให้เป็นผลไม้ค่ะ
ผลไม้
ค่ะ
ครับผมได้ผลไม้อุสาธุสาธุเนาะครับเนาะนี่ล่ะขนาดเป็นดวงวิญญาณก็ยังมีน้ำใจเนาะครับ FC ผีแม่ลูกอ่อนตายโหงตัวนี้ ให้มาเป็น10งวดแล้วครับถูกเป็นล้านรวยทั้งหมู่บ้าน รวยยกช่องครับ FC งวดนี้ก็ขอให้รวยยกช่องอีกครับเพิ่นบอกเลข2ตัวหรือ3ตัวล่ะครับ
ทั้งสองตัวทั้งสามตัวเลยค่ะ
ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวเลย
ค่ะ
ครับโอ้ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ FC 3ตัวบนก่อนเนาะครับเนาะ3ตัวก่อนครับน้องไม้แก้ว
946ค่ะ
946 ครับผม
ค่ะ กับสองตัวกับ21ค่ะ
2ตัวนี่เป็น
ค่ะ
21ครับผม 21ครับกับ946ครับ FC เดี๋ยวทีมงานจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ มีตัวใดอีกบ่ครับเพิ่นบอกตัวใดอีกครับ
ก็บ่มีแล้วค่ะ
เพิ่นบอกซ้ำนี่
ค่ะ
ครับนี่ล่ะครับผีแม่ลูกอ่อนบอกเลขบ่หลายหางเนาะครับท่านผู้ชม3ตัวหางเดียว2ตัวหางเดียวครับ FC งวดนี่วันที่16นี่ขอให้มีโชคใหญ่ครับ ลูกเพิ่นว่าจังไดบ่ครับลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดค่ะ
บ่อยากได้ส่วนบุญส่วนหยังนำ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวสิทำบุญล่มไปให้คือเก่าล่ะครับ FC ครับเดี๋ยวเมื่อใดมีโอกาสเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานนี่จะเดินทางไปที่วัด ที่ผีแม่ลูกอ่อนสิงสถิตอยู่เนาะครับเนาะไปส่องเบิ่งตัวเลขนำกันครับแต่ตัวนี้เพิ่นมาเข้าฝันแล้วครับ ได้เลขมาแล้วเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับน้องไม้แก้ว
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครั บครับผมตัวเลขของน้องไม้แก้วครับทีมงานจดแล้วพอดีเนาะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมาตั้งทีก่อนครับ น้องไม้แก้วครับน้องไม้แก้วนี่946 946ครับ2ตัวนี่เป็น2121ครับ FC งวดวันที่16มิถุนายนพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานเพิ่งไปใส่ FC เมื่อนี้บ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับบ่าวแอมเราทงได้เดินทางไปทำบุญมาครับไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอดเนาะครับเนาะมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ